สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง JinAomsin ครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสมุนไพรตัวนี้อยู่ในป่านะครับเป็นป่าอนุรักษ์แล้วก็ป่านี้มีลิงเยอะมากนะครับป่านี้เขาเรียกว่าป่าทามนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับว่าสมุนไพรตัวนี้คือต้นอะไรนะครับ คุณผู้ชมครับสมุนไพรตัวนี้ก็คือ ต้นถอบแถบนะครับเนี่ยอันนี้ลูกของมันนะ กินได้นะครับคุณผู้ชม บีบแล้วก็จะดังเปาะ นี่นะครับ เขาเลยเรียกว่าถอบแถบนะ เดี๋ยวผมจะบีบให้ดูอีกเนี่ย กินได้นะครับ เป็นสมุนไพรดีเลย อันนี้ใบอ่อนของมันครับคุณผู้ชม อาจจะมีเสียงรถยนต์รบกวนนิดนึงนะครับพอดีสตาร์ทรถไว้อากาศร้อนมากนะครับตอนนี้ 37-38 องศานะครับคุณผู้ชมถ่ายตอนเวลาบ่าย 2เนาะมันจะคล้ายๆเถาเครือนะครับแต่ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นกิ่งยื่นออกมา อันนี้คือลูกแห้งของมัน คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ชื่อเรียกอื่นๆมีอะไรบ้าง บางพื้นที่เรียกว่าถอบแถบเครือ กะลำเพาะจำเพาะขางขาวขางแดงขามน้ำคลั่งขี้อายเครือเครือไหลน้อยตองตีนหมากสงเครือหมาวอ เป็นไม้พุ่มเลื้อยนะครับสูงประมาณ 2-6 เมตรลักษณะใบประกอบแบบแขนงเรียงสลับใบย่อย ลักษณะดอกช่อออกมาปลายกิ่งนะครับเรามาช่วงที่มันออกมาออกลูกพอดีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะครับ ในตำราไทยใช้ใบต้มน้ำดื่มรักษาโรคอาการเจ็บหน้าอกรากใช้แก้ไข้ใบและเถาเป็นยาระบายขับพยาธิแก้ไข้แก้พิษตานซางรักษาโรคพยาธิในเด็กนะครับมีอาการซูบซีบอ่อนเพลียพุงโลก้นปอดท้องเสียนะครับอันนี้ช่วยได้หมดเลยที่บอกมาก็คือต้มดื่มนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับต้นถอบแถบแถวไหนมีนะครับหรือว่าเคยเจอหรือว่าเคยใช้ทางด้านสมุนไพรนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ว่าเราเคยใช้แล้วแล้วก็เคยเห็นแล้วนะครับรู้จักชื่อ อยากมาแชร์ให้ดูนะครับมันจะขึ้นอยู่เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมตามแถบป่านะครับป่าทาม ป่าทามคือป่าริมน้ำ ป่าที่มีน้ำนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันถือว่าท่านก็เป็นผู้ให้ความรู้เราอีกทางหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้JinAomsinก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับลูกถอบแถบนะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรทุกตัวมีทั้งคุณและโทษก่อนใช้ควรศึกษาข้อมูลดีๆถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยใกล้บ้านถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับลูกถอบแถบสวยๆของเราครับสวัสดีครับ